สามีหนูเนี่ย พูดจากับหนูอะแย่มากเลย ด่าแล้วด่าอีกทำอะไรก็ผิดไปหมดครับ ไม่มีอะไรดี ชมก็ไม่เคยชม บางทีนะ เอาหนูไปเปรียบเทียบกับเมียเพื่อนอีกว่าหนูมันห่วย คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นยังไงคะ ช่วงนี้นะมีผู้ชายนิยมด่ากิฟเยอะมากเลย ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ค่ะ ส่งข้อความมานะคะในคอมเมนต์นะคะ ว่าคุณช่วยกรุณาหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย คุณกำลังทำให้ผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวอย่างผมเดือดร้อน นี่คุณกำลังจะทำให้ครอบครัวเขาพังพินาศกันนะ อย่าเอาเรื่องส่วนตัวของคุณมาพูดหน้าจอเลย ผมเนี่ยมีเขาแค่คนเดียวในชีวิต แล้วมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว คุณน่ะคือตัวปัญหา โหคุณ วันวันนึงก็เจออย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยจะขออนุญาตนะคะ มาชี้แจงแถลงไขแบบนี้ว่า ผู้ชายที่คุณคิดว่าเมียคุณต้องการ กับผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้ว รู้สึกดี มันคือคนละคนกันค่ะ คนหนึ่งเป็นเรื่องที่คุณคิดขึ้นมาของคุณเอง กิ๊บไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ อีกสิ่งหนึ่งอยู่ในความรู้สึกคือปัจจุบันค่ะ ไม่เถียงค่ะ ว่าผู้ชายที่คุณคิดขึ้นมา มันดูดีในความคิดของคุณมาก เช่น รักเดียวใจเดียว และคุณก็คิดว่าผู้ชายแบบนี้คือผู้ชายที่ผู้หญิงต้องการ แล้วมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว จะเอาอะไรกว่านี้อีก จริงไหม แต่คุณรู้ไหมว่า ภาพกลับกันน่ะ ผู้หญิงไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณค่ะ แต่ผู้หญิงอยู่กับความรู้สึกของเธอค่ะ มีหลายเคสเลยค่ะ เข้ามาปรึกษาค่ะ ถามว่าครูคะ จะทำยังไงดี สามีหนูเนี่ย พูดจากับหนูอะแย่มากเลย ด่าแล้วด่าอีก ทำอะไรก็ผิดไปหมดค่ะ ไม่มีอะไรดี ชมก็ไม่เคยชม บางทีนะ เอาหนูไปเปรียบเทียบกับเมียเพื่อนอีกว่าหนูมันห่วย ขอให้เขาพูดจาดีๆ เขาก็บอกเขาจะพูดแบบนี้ เขาเป็นแบบนี้ เขาก็พูดความจริง แบบนั้นน่ะ แต่หนูไม่ชอบ หนูไม่มีความสุข หนูรู้สึกไม่ดี ถ้าเกิดว่ากิ๊บตอบผู้หญิงคนนี้ไปว่า อ้าวเหรอคะ แล้วเขามีคนอื่นด้วยหรือเปล่าคะ อ๋อไม่มีค่ะ แล้วกิ๊บยังถามอีกว่า อ้าว แค่นี้ไม่ดีอีกเหรอคะ เขาอุตส่าห์รักเดียวใจเดียว เขาไม่มีคนอื่น ถ้าเกิดพอใจไม่ได้กับความรักเดียวใจเดียวของเขา คุณก็อยู่ยากแล้วล่ะค่ะ อดทนได้ไหมล่ะ ให้เขาจิกด่าท้อง ถมถุยใส่ไป เพื่อให้เขามีคุณคนเดียวอดทนได้ไหม ถ้ากิ๊บพูดจาแบบเนี้ย คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นยังไงคะ แล้วจะมีผู้หญิงกี่คนคะ ฟังคำแนะนำแบบเนี้ย แล้วรู้สึกยอมรับได้ คุณตอบเอง แต่กิฟเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่า เราไม่สามารถค่ะ อยู่กับคนที่เราคิดว่าดีได้ค่ะ เพราะมันเป็นคนที่ไม่มีอยู่จริง หรืออาจจะจริงแค่กับบางคนเท่านั้น แต่เราสามารถค่ะ อยู่กับปัจจุบันได้ค่ะ อยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดีในตอนนี้ได้ค่ะ ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะแยะค่ะ ในตอนนี้ที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ เราจะทำยังไงคะ ให้เธอก็รู้สึกดี ฉันก็รู้สึกดี พูดจากันดีๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าทำได้ เวลาโมโห มีอารมณ์กัน ก็รักษาน้ำใจ และไม่ลงไม้ลงมือกันได้ จริงไหม ต่อให้รักเดียวใจเดียวนะ ต่อให้แบบกลับบ้านตรงเวลาทุกวันนะ แต่ถ้าถูกซ้อมทุกวัน คิดว่าก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยู่ตรงนั้นได้นะ ดังนั้นคิดว่าความรู้สึกมันเป็นเรื่องของหลายๆองค์ประกอบค่ะ ที่เราจะต้องมานั่งดู และอยู่บนโลกของความเป็นจริงว่า ณ ขณะนี้เราทำอะไรลงไปที่สร้างความรู้สึกให้กันและกันค่ะ หากความรู้สึกที่คุณกำลังสร้างในตอนนี้คือความรู้สึกที่ดี มันจะกลายเป็นความซาบซึ้งในกันและกันค่ะ จนรู้สึกว่านี่คือความรักและความผูกพันแบบไม่อยากจะแยกจากกันไปไหน แต่ถ้าความรู้สึกณตอนนี้นะคะ มันแย่มันเฮงซวย หรือมันเป็นการบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ ต่อให้ในความคิด คุณคิดว่าคุณคือผู้ชายที่ดีมากที่ดีที่สุดและเหมาะกับเธอ แต่ในความจริง คุณอาจจะเป็นคนที่เธออยากจะหนีไปให้ไกลๆค่ะ ถ้าคุณยอมรับความจริงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลิกโทษ สิ่งต่างๆและคนอื่นๆ คุณอาจจะยังมีโอกาสมานั่งมองการกระทำของคุณณปัจจุบันนี้ และยังสามารถเปลี่ยนการกระทำของคุณได้นะคะ เพราะกิฟเชื่อว่าถ้าคุณเปลี่ยนการกระทำของคุณตอนนี้ได้ คุณก็ย่อมสร้างความรู้สึกดีๆได้ และคุณจะสามารถอยู่ด้วยกันแบบคนที่รักกันได้ขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ โดยไม่มีใครคนไหนเสียงนกเสียงกาอะไร มาทำให้คุณสองคนจะต้องสงสัยในกันและกันได้เพียงนิดเดียวค่ะ